สวัสดีครับผม Jcosh นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม King god castle นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมา เล่นด่านการโจมตีของศัตรูที่แข็งแกร่งในการเดินทางนะครับ จะอยู่ตรงนี้เนาะ ก็จะมีให้เลือกเป็นกอบลินการโจมตีของฮีโร่แล้วก็การโจมตีของศัตรูที่แข็งแกร่งครับ คลิปที่แล้วผมเป็นล่ากอบลินทองไปนะครับ คลิปนี้ผมจะเป็นการโจมตีของศัตรูนะครับ ในด่านนี้นะครับเราจะต้องสู้กับบอสทั้งหมดหกตัวนะครับ นั่นก็คือตัว จากด่านต่างๆนะครับ ก็คือกอบลิน กลุ่มโจร สลาม อันเดด เอลฟ์ ออร์ค นะครับ โดยที่ด่านเจ็ด ด่านแปด ด่านเก้านะครับ ไม่มีมานะครับผม จะมีแค่หกตัวนี้เนาะ โอเคครับ โดยทีมที่ผมจะใช้นะครับ ก็จริงๆแล้วจะเป็นช็องอาโชตัวเดียวเลยนะครับ ตัวอื่นเนี่ยเอามาแค่ โชว์ประดับเฉยๆนะครับผม แท่นบูชาที่ผมจะใช้นะครับ เป็นแท่นบูชาฮีโร่สิบ แท่นบูชายักษ์สิบ แล้วก็แท่นบูชาความโลภห้าครับ ส่วนสมบัติที่ผมจะใช้นะครับ เป็นสมบัติอันนี้ครับ ก็เหมือนในคลิปที่แล้วเลยนะครับ เป็นการเพิ่มรางวัลที่ได้รับจากการเดินทางนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันนี้ครับ เครื่องหมายทหารชั้นสูงนะครับ ยิ่งฮีโร่ในสนามของเราน้อยนะครับ ตัวนั้นจะยิ่งโจมตีแรงครับ โอเค ไปเล่นกันเลยเนาะ เริ่มมาก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆก่อนเนาะ อืม จริงๆผมจะพยายามทำช็องอาตัวเดียวนะ ตั้งแต่เริ่มให้ได้ แต่ว่าถ้าตายนี้ไม่ได้ก็ไม่น่าจะเป็นอะไรมากครับ จริงๆแล้วตัวเลเวลของตัวผมอะค่อนข้างจะเยอะนะครับ เพราะว่าช็องอาผมเลเวลสิบสอง แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าทุกคนเนี่ย มีช็องอาเวลแปดก็ผ่านได้ไม่ยากอยู่แล้วครับ ยกเว้นว่าถ้าช็องอาเนี่ยต่ำเลเวลต่ำกว่าเลเวลแปดนะครับ จะมีความยากในการเล่นขึ้นมาระดับหนึ่งเลยครับ เพราะว่าตัวช็องอาเนี่ย skill ตอนที่ปลดล็อกตอนเลเวลแปดนะครับ มันจะสามารถดูดเลือดเพิ่มขึ้นมาได้ครับ อืม โอเค ส่วนถ้าใครไม่มีช็องอานะครับ จริงๆแล้วก็สามารถใช้ตัวอื่นได้นะครับ แต่ว่าอาจจะต้องมาเป็นทีม หรือไม่ก็อาจจะใช้เมลก็ได้ครับ ที่ผมเคยใช้ไปก่อนหน้านี้เนาะ ซึ่งเมลมันก็มี damage ที่แรงเหมือนกับช็องอาเลยครับ อืม โอเคเนาะ ช็องอาผมจริงๆแค่นี้ก็น่าจะจบแล้วนะครับ โอ้ ผมเริ่ม ผมลืมขายทั้งหมดเนาะ มันเลยลงมาให้เองนะครับ โอเค เอาออกไปให้หมดเนาะ ช็องอาในเกมนี้จริงๆเรียกได้ว่าเป็นตัวที่น่าจะโกงที่สุดในเกมแล้วนะครับ เป็นตัวที่แบบว่า ครบมากๆทั้งเรื่องผ่านด่าน เอ่อ เล่นอีเวนต์ พี วี พี คือเป็นตัวที่เก่งแบบเก่งเวอร์ๆเลยครับ ทั้ง damage แรงดูดเลือดอะไรต่างๆนานานะครับ แต่ว่าตัวมันจะแพ้อยู่ไม่กี่อย่างก็ครับ ก็คือแพ้เรื่องระยะเนาะ จริงๆแล้วผมปล่อยอะไรก็ได้นะ ผมกดเล่นไปเรื่อยๆ สำหรับคนที่เริ่มเล่นใหม่นะครับ แนะนำว่าถ้าสามารถมีเวลา รี ไอ ดี นะครับ ก็ให้ดีหาช็องอาก็จะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดครับ เพราะว่า ไอ ดี นั้นจะไปไวมากๆเลยนะครับ นี่เราจะเห็นว่าผมแบบแทบไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับ ถ้าช็องอาเป็นระดับทองแล้วเนี่ย ก็เล่นไปเรื่อยๆครับ ถึงบอสตัวสุดท้ายเลยนะครับผม นี่ครับ คือถึงบอสจะ stun ได้นะครับ แต่ว่าช็องอามีทั้งดูดเลือดแล้วก็ damage ที่แรงครับ ก็จริงๆแล้วการเล่นด่านนี้มันก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผม ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บาย